สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันที่กับเราประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยในไหหลอดเอาแล้วก็ฝากช่องทางใหม่ของเราด้วยกันละกันนะจ๊ะเป็น Instagram ช่องอย่างเป็นทางการของแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ช่อง YouTube เจ๊ดำเลยก็ไปติดตามมันได้ใครที่เป็นสาย IG นะจ๊ะที่เจ๊ดำ _official นั่นเองนะไปกด follow กันได้นะเดี๋ยวจะมีให้ร่วมสนุกกิจกรรมในนั้นด้วยก็ไปกดติดตามกันไว้ก็แล้วกันนะอีไหหลอดนะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะคุณขาอ้าวทีนี้ก่อนจะไป เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเจ๊ดำต้องบอกไว้แบบนี้ก่อนเมื่อวานเนี่ยมีโอ้โหคนเข้ามาติติงกันเยอะมากนะเรื่องของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่พูดถึงคาราบาวคัพไว้ว่าเหมือนจะไปด้อยค่าหรือเปล่าไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเจ๊ดำก็พูดไปว่าเดี๋ยวระวังทัวร์พี่พรีลิเวอร์พูลเขาจะไปลงนะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เป๊ปก็พาทีมได้แชมป์ถึง4สมัยแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลได้แมนยูไนเต็ดได้แล้วก็มาลิเวอร์พูลได้ล่าสุดเนี่ยนะก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบทสัมภาษณ์นั้นเนี่ยที่เจ๊ดำแปลเนี่ยตอนที่แปลก่อนจะอัดคลิปแล้วอัดคลิปส่งให้ทีมงานตัดจนวันที่ on เนี่ยนะมันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วตอนที่บทความนั้นออกมาข่าวนั้นออกมามันออกมาแค่นั้นอะสั้นๆแค่นั้นแล้วเจ๊ดำก็แปลมาซึ่งก็ต้องขออภัยถ้าหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมเจ๊ไปตัดช่วงนั้นไม่ได้ตัดนะแต่วันนั้นณเวลานั้นที่เจ๊ดำแปลเนี่ยมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆแล้วพอสุดท้ายไอ้บทความยาวมันออกมาปั๊บโอ้โหนึกในใจนะชิคหายแล้วกูซวยแน่นอนเลยเนี่ยโดนทัวร์ลงแน่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยก็ต้องขออภัยแฟนๆที่อาจจะไม่สบายใจกับเรื่องนี้แต่เจ๊ดำยืนยันว่าอย่างที่บอกไปไม่มีเจตนาอยากจะให้เกิดดราม่าอะไรใดทั้งสิ้นแต่ก็อธิบายกันแบบนี้หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วกันแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนไปนะเจ๊ดำก็พูดในมุมเจ๊ดำเรียบร้อยแล้วจ้าตามนี้นะจะได้เคลียร์กันไปเนาะอ้าวทีนี้ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลดิวิชั่น1ของโซมาแพบ <laughs> โซมาเลียนะเมื่อคืนนะจ๊ะฮอซีสก็ถล่มรัฐซานไป 2-0 อ้าวไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของไนจีแพบ <laughs> ไนจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะเอ็นยิมบ้าก็เปิดบ้านถล่มกอมเบ้ไป 4-0 อ้าวไปดูดิวิชั่น1ของไรบีแพบ <laughs> ไลบีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนฟรีพอร์ตนะเอาชนะ NPA อังเคอร์ไป 4-3 อ้าวทีนี้ไปต่อกันที่ฟุตบอลอินแพบ <laughs> มันมีที่ไหนแล้วอีนี่นะจ๊ะอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะเมื่อคืน1คู่นะจ๊ะโอดิชาเปิดบ้านชนะอีสต์เบงกอลคลับไป2-1นะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวอ้าวไปดูโกปาเดลเรนะจ๊ะตอนจะทำอัดคลิปตอนนี้นาที75นะแอตเลติกบิลบาวนำห่างแอตเลติโกมาดริด3-0ไปแล้วนะจ๊ะจบแบบไหนดูเอานะอันนั้นก็คือเรื่องราวของผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันพวกแกนะเมื่อวานนี้ Breaking News ก็ปล่อยออกมาทุกสื่อเลยนะไล่ตั้งแต่ Fabrizio Romano นะจ๊ะ BBC Sky Sport นะรวมไปถึง Gazzetta dello Sport สื่อทั่วโลกเล่นข่าวนี้ตรงกันนั่นคือกองกลางตัวตัดผมซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์ปอลป๊อกบาไปสไปเดอร์กูทีบไงท้องไงไส้นะจ๊ะอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น สังกัดของยูเวนตุสแล้วก็เป็นอดีตทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนั่นเองก่อนหน้านี้อย่างที่เจ๊ดำเคยเซ้าซี้ฟังว่าเขาถูกสุ่มตรวจโดปนั่นเองนะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายไอ้ sample A ก็คือตัวอย่างแรกเนี่ยเป็นบวกก็ต้องรออีก2สัปดาห์เพื่อตรวจตัวอย่างที่2สุดท้ายตัวอย่างที่2ก็เป็นบวกอีกก็เลยทำให้ป๊อกบาเนี่ยนะต้องถูกกักตัวแล้วก็หยุดซ้อมกับยูเวนตุสเลยเอาง่ายๆว่าพักงานยาวเลยนะก็ตรวจกันไปตรวจกันมาสืบสวนสอบสวนกันไปกันมาเลยนะล่าสุดเนี่ยนะผลการตัดสินออกมาเรียบร้อยนั่นทำให้ปอล ป๊อกบาเนี่ยนะจะโดนลงโทษแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลระดับสูงที่มีฟีฟ่ารองรับเนี่ยนานถึง4ปีหลังจากหน่วยงานต่อต้านการใช้สารกระตุ้นในอิตาลีเนี่ยนะเขาตอบรับคำร้องจากอัยการอิตาลีแต่ต้องบอกแบบนี้ไอ้โทษ4ปีเนี่ยนะคือโทษสูงสุดและ maximum แล้วแต่ป๊อกบาเองยังมีโอกาสที่จะอุทธรณ์โทษได้ผ่านศาลกีฬาโลกนั่นเองนะเอารอดูแล้วกันนะซึ่งเขาบอกกันว่านะเขาก็ในสื่ออิตาลีเขารายงานบอกว่าป๊อกบาเนี่ยตอนโดนพักงานกับยูเวนตุสนะก็ได้รับค่าเหนื่อยเนี่ยนะตกเดือนละแค่ 2,400 ยูโรเท่านั้นเองซึ่งเป็นค่าเหนื่อยที่ต่ำที่สุดที่นักฟุตบอลอาชีพจะได้รับเพราะว่านักฟุตบอลอาชีพเนี่ยไปตกลงกับสโมสรไว้ในนามของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพในกรณีที่ทำผิดกฎผิดกติกามารยาทอะไรแบบนี้ก็จะรับค่าเหนื่อยขั้นต่ำสุดก็คือ 2,400 ยูโรต่อเดือนเท่านั้นเองซึ่งป๊อกบาปกติรับกับยูเว่นี่ทะลุหลักแสนนั่นเองนะจ๊ะเอ้าตามนี้นะสำหรับเรื่องของป๊อกบาที่โดนสุ่มตรวจจากเกมกับอูดิเนเซ่เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปีที่แล้วซึ่งเกมนั้นเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามด้วยนะแต่สุดท้ายสุ่มออกมาแล้วผลมันเป็นบวกกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เขาไปกินยาที่เพื่อนเขาที่เป็นหมอที่ไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกาสั่งให้ทานซะอย่างนั้น เอาตามนี้เรื่องของป๊อกบาแบนตั้งแต่4 ปีจ้าอ้าวทีนี้พอมันมีโทษออกมาแบบนี้ปั๊บป๊อกบาก็ขยับเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะก็โพสต์ออกมาบอกโอ้โหเสียใจแล้วก็ช็อกตกกระจายอย่างมากเลยกับบทลงโทษที่ยาวถึง4 ปีและยืนยันมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองและจะยื่นอุทธรณ์กับทางศาลกีฬาโลกแน่นอนนะโดยป๊อกบาเนี่ยก็โพสต์ผ่านในโซเชียลมีเดียของตัวเองก็แถลงการออกมาเรียบร้อยเขาบอกว่า วันนี้ป๊อกได้รับการแจ้งนะว่าผลการตัดสินของหน่วยงานต่อต้านสารกระตุ้นมันออกมาแล้วแล้วก็ป๊อกเชื่อว่าเป็นการตรวจสอบเป็นผลการตัดสินที่ไม่ถูกต้องป๊อกเสียใจป๊อกช็อกตกใจมากๆเลยนะป๊อกรู้สึกผิดหวังมากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ป๊อกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะในเส้นทางอาชีพค้าแข้งของป๊อกเนี่ยถูกพรากออกไปจากตัวป๊อกแล้วมันหายไปแล้วแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่ป๊อกเนี่ยนะพ้นจากข้อจำกัดทางด้านกฎหมายหรือพ้นจากข้อกล่าวหาเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกระจ่างแจ้งชัดเจนออกมาเองนะป๊อกไม่เคยรับสารกระตุ้นที่ผิดกฎในแบบที่รู้ตัวหรือเจตนาเลยนั่นแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยป๊อกมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งป๊อกก็แจ้งเรื่องนี้ไปเรียบร้อยในฐานะนักกีฬาอาชีพป๊อกไม่เคยทำอะไรเพื่อกระตุ้นสมรรถภาพของตัวเองเลยโดยการใช้สารต้องห้ามต่างๆเนี่ยไม่เคยเลยนะป๊อกเนี่ยนะเคารพเพื่อนร่วมอาชีพตลอดและไม่เคยคิดจะโกงเลยรวมถึงแฟนบอลด้วยทั้งของทีมที่ป๊อกเล่นแล้วก็คู่แข่งด้วยนะผลที่ตามมาจากการตัดสินและการประกาศแบบนี้เนี่ยนะก็คือป๊อกและทีมงานจะยื่นอุทธรณ์เรื่องนี้ไปที่ศาลไคฟง จะบ้าอะไรไปหาเปาวุ้นจิ้นหรือไงไปที่ศาลกีฬาโลกนั่นเองนะตามนี้นั่นคือแถลงการจากป๊อกบานั่นเองแต่ถ้าศาลกีฬาโลกตัดสินว่าบทลงโทษจากหน่วยงานต่อต้านสารกระตุ้นในอิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสมแล้วเนี่ยนะก็จะทำให้ป๊อกบาเนี่ยนะต้องติดโทษแบนถึง 4 ปีกลับไปรอบเนี่ยก็คือฤดูกาล 2027-2028 ซึ่งตอนนั้นป๊อกบาจะมีอายุ 34 ขวบนั่นเองนะก็ตามนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าเกิดอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านเนี่ยนะโดนแบนแต่แน่นอน 4 ปีเต็มๆสำหรับอีป๊อกนะจ๊ะอ้าวไปดูที่เรื่องราวของพี่พรีนะจ๊ะพี่หมูมาหาตอนนั้นจนนายกันพ้นแชมป์โลกการวิ่งรู้สี่แชมป์โลกการรู้กันในรุ่นสี่แชมป์ได้ครับครับไปแล้วหนึ่งรับสี่รู้หลังจากนี้ไม่รู้อยู่ป้าอยู่ป้าหรือไม่เลยครับเริ่มมีเบรกไม่หลังจากนี้เจอแมนยูเลยครับ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนี้ก็สร้างสถิติขึ้นมาแล้วสำหรับเจ้าหนูอย่าผวนนะเจ้าหนูห้ามผวนเด็ดขาดเลยนะอย่างเทรนิโอนี่นั่นเองจ้ะมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะวัยแค่16 ปีนิดๆเท่านั้นเองแล้วลงสนามเนี่ยนะในเกมที่ถล่มเซาแธมป์ตัน 3-0 ในเอฟครับรอบ 5 นะก็ชนะเซาแธมป์ตันได้ก็เข้าไปเจอแมนยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลในศึกแดงเดือดเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายในช่วงกลางเดือนมีนาคมนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะไอ้เจ้าหนูเทรนิโอนี่เนี่ยก็โดนเยนคล็อปส่งลงสนามนาที 78 แล้วไปเช็คมาเช็คไปแล้วเนี่ยนะอายุเพิ่งจะ 16 ขวบกับอีก 234 วัน แล้วก็เป็นสถิติอายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลในเอฟเอคัพซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือคีจาน่าฮูเฟอร์นะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ตอนนั้นทำไว้ 16 ปีกับ 354 วันเมื่อ 5 ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะซึ่งถ้านับรวมทุกรายการเนี่ยนะไอเนียวนี่จะเป็นอันดับ 3 ตลอดกาลของลิเวอร์พูลตามหลังเจโรมซินแคลร์ 16 ปี 6 วัน แล้วก็ฮาเวียร์เลียด 16 ปี 174 วันนั่นเองนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะแล้วก็โดนลิเวอร์พูลเนี่ยนะดึงมาเมื่อปีที่แล้วนะมาพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ยกระดับตัวเองจนได้เล่นทีมชุดใหญ่เรียบร้อยนั่นเองนะโดยเล่นเอาพี่ JK เนี่ยโอ้โหปลื้มไม่เสร็จเลยสำหรับกุนซือเดี๋ยวน้องเมื่อวานถึงก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าอ้วมองว่านี่มันคือสัปดาห์แห่งการใช้เด็กจากอะคาเดมี่จริงๆเลยนะคืออ้วไม่อยากจะจินตนาการไปเลยว่าเอ๊ะดาวรุ่งเหล่านี้จะรู้สึกดีแค่ไหนนะแต่สำหรับอ้วเองเนี่ยนะมันรู้สึกดีมากเลยนะแต่อ้วไม่รู้พวกเด็กๆมันคิดยังไงนะก็เอาเป็นงี้แล้วกันนะก็คืออ้วก็มองว่าปล่อยให้เด็กๆเนี่ยนะมันไปเป็นตามทางของมันนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อย่าลืมนะซึ่งดาวรุ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีฝีไม้ลายมือมีฝีเท้าที่ดีพอเดี๋ยวมาถึงตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยนะก็อย่ามาร้องขอผู้เล่นใหม่หรือจะให้เราซื้อผู้เล่นใหม่ทีนึง10 คน 12 คนเป็นไปไม่ได้แล้วนี่มีดาวรุ่งแล้วนั่นคือ JK เขาให้สัมภาษณ์แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะยินดีด้วยกับเทรนิโอนี่นะจ๊ะเจ้าของสถิติอายุน้อยสุดที่ลงเล่นในลิเวอร์พูลใน FA ครับนะอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องดาวรุ่งแล้วก็มาที่กัปตันทีมของพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะอย่างเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนั่นเองนะซึ่งช่วงหลังเนี่ยโอ้โหฟอร์มขึ้นหม้อเหลือเกินหลังจากบาดเจ็บพักยาวไปกลับมาอีกรอบนี่แข็งแกร่งเกือบจะเหมือนเดิมหรือเหมือนเดิมไปแล้วด้วยซ้ำต้องถามแฟนลิเวอร์พูลว่าเป็นไงแต่จะทำไปดูด้วยตาตัวเองนัดชิงกับเชลซีในคาราบาวครับเก่งจริงๆต้องยอมรับฟานไดนะล่าสุดก็ออกมากระตุ้นนะบรรดาดาวรุ่งด้วยการเขี่ยหัวนมมั่งละเกาหูเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นกระตุ้นในที่นี้หมายถึงกระตุ้นเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องสภาพจิตใจว่า อย่าไปเหลิงแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองก้มหน้าก้มตาซ้อมให้หนักทำงานให้หนักเพราะว่าก่อนหน้านี้นะมันมีเยอะมากในวงการฟุตบอลที่แจ้งเกิดปุ๊บแล้วก็แจ้งดับทันทีเลยนั่นเองนะเพราะว่าไปเหลิงซะแล้วนั่นเองนะโดยฟานไดเนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มซันตัน 3-0 และใช้ดาวรุ่งหลายต่อหลายคนมาตั้งแต่นัดชิงคาราบาวครับแล้วด้วยนั่นเองนะฟานไดบอกแบบนี้ว่า การเรียนรู้จากเยาวชนเนี่ยนะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ต้องซึมซับทุกอย่างพัฒนาตัวเองอย่าปล่อยปละละเลยนะอย่ามองข้ามเลยความปลอดภัย <laughs> เส้นทางอาชีพของไดเนี่ยนะไดเห็นมาเยอะไอ้พวกนี้เก่งขึ้นมาปรุดปรับปรุดปรับแล้วก็หายไปต้องเรียนรู้ทุ่มเทต่อไปทำงานหนักทำเช่นนี้เพราะนี่คือสโมสรที่มหัศจรรย์เหลือเกินและมันเหมาะมากกับการให้ดาวรุ่งขึ้นมาทำอะไรแบบนี้พัฒนาต่อไปซ้อมให้หนักทำงานให้หนักที่สำคัญที่สุดอย่าเริงอย่าเริงทำตัวเอาไว้สิ่งสำคัญคือทีมของเรามีวัฒนธรรมมีประเพณีที่ดีงามอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวได้เองจะเป็นคนคอยดูน้องๆทุกคนว่าทำแบบนั้นหรือเปล่าอย่าเหลืองเด็ดขาดทำงานให้หนักเข้าไว้ทำงานให้ดีเหลือเกินอุ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะเราพยายามทำนักเตะชุดใหญ่ก็ช่วยกันเต็มเหนียวเลยพวกเยาวชนจะทำกันเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอยากจะแนะนำสั้นๆในฐานะกัปตันทีมว่า enjoy มีความสุขกับทุกนาทีที่ลงสนามอย่าตื่นตระหนกวิตกกังวลมากเกินไปเล่นไปตามที่ทำได้นั่นแหละแล้วก็ทำให้มันง่ายที่สุดเข้าไว้ สิ่งเดียวที่กูจะบอกคืออะไรรู้ไหมทำให้มันจริงจังมุ่งมั่นเข้าไว้น่ามีทุกอย่างและหมอจะเป็นดาวรุ่งที่เก่งขึ้นมาแต่ต้องระวังมันเก่งปุ๊บมันดับได้เลยเพราะฉะนั้นนักเตะรุ่นใหญ่ก็จะช่วยแนะนำพวกแกแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะทำได้เต็มที่เลยในการขึ้นมาสู่ชุดใหญ่พี่เอาใจช่วย โอ้ย นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดพูดถึงบรรดาดาวรุ่งเยาวเรศรัศมีของหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะเอาไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวซึ่งฟังหูไว้5หูนะข่าวนี้เพราะเว็บไซต์นี้จะนำไปแปลข่าวมามันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่ามันมีข่าวนี้มันล้อกับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมไปถึงช่วงตลาดหน้าหนาวด้วยว่าการย้ายทีมของโมซาลาห์ยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวตัวรุกทีมชาติอียิปต์ของพี่พรีลิเวอร์พูลอาจจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะโดยเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์เขารายงานออกมาฟังหูไว้5หูนะเขาบอกว่าโมซาลาห์เนี่ยนะถูกตั้งค่าตัวโดยพี่พรีลิเวอร์พูลอยู่ที่100ล้านปอนด์นั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เกือบจะย้ายทีมแล้วด้วยค่าตัวหลักถึง200ล้านปอนด์นะทีมดังในซาอุดิโปรลีกยื่นซื้อแต่ JK เยนคล็อปแล้วก็บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลไม่ขายแต่ประเด็นคือจบซีซั่นนี้ JK จะอำลาตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลนั่นทำให้ลิเวอร์พูลก็เลยเอ้ยเอางี้ ตั้งค่าหัวไว้หน่อยโมซาลาห์สัก100ล้านปอนด์เผื่อมีทีมไหนสนใจตัวรุกวัย31ขวบรายนี้ของทีมชาติอียิปต์แล้วก็จะได้ดึงไปเล่นในซาอุดิอาระเบียหรือว่าซาอุดิโปรลีกนั่นเองนะก็ต้องรอดูนะ100ล้านปอนด์ใครอยากได้บังโมก็ยื่นมาลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยถ้าได้ราคานี้นั่นเองนะโดยฤดูกาลที่บังโมก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะพวกแกนะ19ประตูกับอีก10แอสซิสต์แล้วแต่ว่าตั้งแต่กลับจากแอฟคอนมาก็มีการบาดเจ็บรบกวนจนตอนนี้ก็หายจากเกมไปนัดชิงคาราบาวครับก็ไม่มีชื่อติดทีมนะเอารอดูนะจบฤดูกาลนี้น่าจะเห็นอนาคตที่มันแจ่มแจ้งแดงแจ๋ของโมซาลาห์มากขึ้นนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องซึ่งจะดำอ่านเนี่ยบทสัมภาษณ์ยาวเหยียดเลยนะใน Player Tribune นะจ๊ะหรือว่าอีกหนึ่งสื่อเนี่ยนะของมาคัสเดอะเมา แรชฟอร์ด MBE ตัวรุกวัย 26 ขวบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะล่าสุดก็ปล่อยคลิปออกมานะปล่อยบทสัมภาษณ์ออกมาเรียบร้อยนั่นเองนะแล้วก็ออกมาเหมือนประมาณว่า เหมือนมาตัดพ้อว่าเอ้ยทุกคนเนี่ยตราหน้าเขาไปสื่อก็วางให้เขาเป็น character เหมือนไอ้แรชฟอร์ดอย่างนั้นไอ้แรชฟอร์ดอย่างนี้จริงๆตัวเขาเองพยายามอย่างหนักมากกว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วเขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนั่นเองนะโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแรชชี่ยิงไปถึง 30 ประตูแต่ซีซั่นนี้เนี่ย32 นัดพวกยิงไปแค่ 5 ลูกและตอนนี้ยูไนเต็ดก็กระเสือกกระสนอย่างหนักนะในการที่จะลุ้นพื้นที่ top 4 เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าแรชฟอร์ดให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่าน Player Tribune เนี่ยนะเขาบอกว่า ปกติแล้วแรชเองก็ไม่อยากตอบโต้นะพี่นะสิ่งที่คนพูดถึงแรชอะแต่ว่ามันก็เขาเรียกอะไรอะแรชเป็นคน introvert นะเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติของแรชที่จะมาตอบโต้อะไรอะเพียงแต่ว่าแรชเองเนี่ยแม้แต่ตัวเองแรชจะไม่พูดถึงตัวเองเลยนอกจากจะคุยกันแล้วสนิทสนมกันเนี่ยแรชถึงจะพูดนะเพราะนั้นเนี่ยแรชสามารถมองข้ามคำวิจารณ์ได้มาเสมอแหละแต่บางครั้งเนี่ยบางเรื่องบางราวความวิพากษ์วิจารณ์มันล้ำเส้นแรชมาแรชก็อดไม่ได้แล้วก็อยากจะอธิบายว่าตัวตนของแรชเป็นยังไงไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีสื่อหรือจะมาแบบอะไรนะแรชรู้ดีว่าแรชอยู่เนี่ยอยู่ในที่สว่างที่แจ้งและต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับนักฟุตบอลทุกคนกลายเป็นบางคนโดนแบบนั้นซึ่งการเขียนข่าวหรือการปล่อยข่าวมาบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของแรชเลยมันเหมือนสร้าง character ว่านี่คือไอ้มาคัสแรชฟอร์ดไม่ใช่แค่เด็กอายุ 26 ปีที่ออกไปเที่ยวไปดื่มเหล้าไปปาร์ตี้อะไรแต่เด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยนะโดนปรับค่าจราจรอย่างนั้นอย่างนี้พวกเขาก็คาดเดามาไปต่างๆนานานะทั้งค่าเหนื่อยของแรชนะราคารถของแรชจิวเวลรี่ของแรชเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวรวมไปถึงรอยสักของแรชด้วยเอาง่ายๆนะสื่อหลายคนก็เขียนถึงแรชในเรื่องของภาษากายด้วยตั้งข้อสงสัยเรื่องความทุ่มเทนะคาดการณ์อนาคตของแรชว่าจะย้ายไปอยู่ทีมนั้นทีมนี้เรื่องของครอบครัวในฐานะฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเขียนกันไปเรื่อยเรื่องหนึ่งที่แรชจะพูดคือเรื่องฟุตบอลมันเหมือนฟองสบู่อ่ะมันลอยมาฟองใหญ่แล้วมันก็แตกได้เนี่ยนะเพราะนั้นแรชพยายามให้ดีที่สุดเลยไม่อยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรพยายามทำตัวเป็นคนปกตินะอยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิมๆแม้กระทั่งตอนเที่ยงกลางคืนหรือแม้ตอนพักผ่อนวันหยุดแรชก็อยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิมๆแต่แรชขอพูดอย่างนี้มันมีความจริงอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งแรชเนี่ยก็เป็นคนธรรมดามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เช่นกับคนอายุ 20 ต้นๆ 20 กลางๆหลายคนเนี่ยก็ผิดพลาดได้แรชพยายามเรียนรู้อยู่แต่รู้ไหมแรชเสียสละหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ไม่มีใครมองเห็นอยากให้แรชเข้าใจซึ่งไอ้เงินทั้งหลายเนี่ยนะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยนะเล่นต่อได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรอกแต่มันคือความรักและ passion ในกีฬาฟุตบอลเท่านั้นเองยังไม่พอนะโอ้โหพอพูดหน่อยนี่แบบเหมือนเปิดจุกก๊อกกันนะมาเรื่อยๆแรชบอกไปถึงว่ามันก็มีใครบางคนนะกำลังตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยในตัวแรชนะแล้วก็จุดยืนของแรชในฐานะคนคนหนึ่งด้วยซ้ำแรชบอกแบบนี้นะแรชไม่ใช่คนที่ perfect อะไรเลยมีข้อผิดพลาดแรชเวลาพลาดเนี่ยแรชจะยกมือแล้วบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องดีขึ้นแต่พอคนสงสัยในความทุ่มเทของแรชเนี่ยนั่นคือสิ่งที่แรชต้องพูดและโตที่แมนเชสเตอร์เนี่ยอยากเล่นให้ยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กเลยครอบครัวของแรชนะปฏิเสธเงินมาโดยตลอดเลยนะก่อนหน้านี้เพื่ออยากให้แรชชี่เนี่ยนะได้เล่นกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะแรชรับคำวิจารณ์ได้แต่พาดหัวเอ่ยสื่อเอ่ยคลิปต่างๆเนี่ยที่ตั้งข้อสงสัยในเรื่องความทุ่มเทของแรชเนี่ยนะอันเนี้ยมันอยากจะให้แบบปรับปรุงให้มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นหน่อยโอ้โหอันนี้แรงเหมือนกันนะแรชชี่เหมือนสงสัยจะยั่วแล้วนะคือสาเหตุบางส่วนเนี่ยนะตอนช่วงโรคระบาดช่วงโควิดเนี่ยนะแรชพยายามช่วยหลายๆคนด้วยการใช้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยนะเพื่อทำให้แน่ใจว่าเด็กๆไม่ได้รับความหิวโหยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีเขาเคยเขียนจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีอังกฤษว่าอย่า งดอย่ายกเลิกไอ้ค่าอาหารกลางวันแบบฟรีให้แบบบรรดาเยาวชนเด็กๆนั่นเองนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอันที่ดีต้องชมนะแต่แรดก็ยังพูดต่อด้วยบอกว่าเหตุผลบางอย่างเนี่ยหลายคนก็ไม่พอใจแรดที่ทำเรื่องแบบนั้นเนี่ยนะก็อยากจะรอคอยให้แรดแบบตกต่ำอะไรแบบนี้นะแล้วสุดท้ายแรดกลับมาเป็นคนออกไปดื่มไปเที่ยวแล้วมีผิดพลาดคนก็จะชี้หน้าด่าแรดนี่ไงไอ้แรดฟอร์ดมันเป็นอย่างนี้ตัวจริงมันคือแบบนี้อะไรแบบนั้นแต่รู้อะไรไหมถ้าให้แรดพูดตรงๆเนี่ยนะมันมีบางส่วนในตัวของแรดนะแรดไม่สนด้วยซ้ำว่าใครจะคิดกับแรดยังไงเนี่ยนะเพราะแรดรู้จักโลกใบนี้รู้จักคนเป็นอย่างดีนะแรดเองต้องโตเกินวัยตั้งแต่เป็นเด็กเลยและพึ่งพาช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอดเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรมันไม่เข้าท่าเข้าทางเนี่ยนะแรดจะอยู่กับตัวเองประมาณ 2-3 วันแล้วก็กลับมาปกติแล้วโอเคเอาเป็นว่าแรชให้สัญญาแฟนๆยูไนเต็ดทุกคนว่าโลกใบนี้ยังไม่ได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดจากยูไนเต็ดชุดนี้เลยเราต้องการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและจบฤดูกาลนี้เรามีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับทีมชาติอย่างยูโรรออยู่ด้วยแต่จะกลับไปอยู่ในที่ที่เราควรอยู่นะแค่เราต้องทำงานหนักต่อไปซึ่งเริ่มจากตัวแรชเองถ้าทุกคนสนับสนุนแรชก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดทุกคนตั้งข้อสงสัยเข้าสังเกตมันยิ่งดีไปใหญ่เอาละ <laughs> ให้สัมภาษณ์มาฟังไปฟังมาแปลกๆงั้นนะถ้าถามส่วนตัวจะดำนะโอเคละไอ้เรื่องที่โดนวิพากษ์วิจารณ์จนเกินเบอร์จนเกินเรื่องไปถึงการเหยียดผิวเรื่องของการชี้หน้าชี้ตาด่านี่ไงแรชฟอร์ดมึงเมาแล้วมึงไม่มาซ้อมอย่างนี้เข้าใจได้แต่อย่าลืมว่าก่อนที่คุณจะเสียสละอะไรก็ตามปัจจุบันคุณได้รับค่าเหนื่อยเกือบ 400,000 ปอนด์นะนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่มันก็เป็นขำคอคุณอยู่ว่าคุณไม่ต้องมาสงสัยหรอกว่าคุณก็สงสัยในตัวคุณในเมื่อตัวคุณเองไม่ได้ perform ไม่ได้เล่นอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนที่ควรจะเป็นเพราะนั้นมันก็สองฝั่งอะตัวคุณยังรู้สึกเพราะนั้นแฟนบอลเขาก็มีสิทธิ์รู้สึกเช่นเดียวกันซึ่งยะดำมองว่าการออกมาวิพากษ์วิจารณ์แรชฟอร์ดเนี่ยโอเคบางคนเกินธงก็ว่าไปนะแต่บางคนเขาอยู่ในกรอบในร่องในรอยอยากจะให้ดีขึ้นก็ควรจะฟังเขาบ้างไม่ใช่ออกมาตอบโต้แบบนี้แล้วก็ฟอร์มในสนามก็ไม่ได้ดีเดทด้วยเพราะฉะนั้นเจ๊ดำมองว่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งจุดที่ผิดพลาดหรือเปล่าของแรชฟอร์ดนะก็ต้องรอดูว่า PR หรือทีมงานที่ดูแลเรื่องภาพลักษณ์ของแรชฟอร์ดทำไมถึงปล่อยแรชฟอร์ดตอบโต้สื่อตอบโต้คำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแบบนี้นะจ๊ะอ้าวพวกแกว่าไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันส่วนตัวจะได้มองว่าไม่ควรนะส่วนตัวก็โอเคพูดสั้นๆพอละแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำฟอร์มให้มันดีก็จบเดี๋ยวสุดท้ายฟุตบอลมันจะ talk เองว่าคุณจะไปอยู่จุดไหนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปหนึ่งเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะมันก็มีคลิปจากฟูลแลมลงไปใน TikTok นะคลิปจังหวะที่บรูโน่เดอะยูเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเนี่ยล้มลงไปเหมือนจะมีการบาดเจ็บสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาเล่นได้หลังจากนั้นประมาณ 4-5 วิอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนประมาณสำองสำออยแล้วว่าไปแอดมินของฟูลแลมใน TikTok เนี่ยก็โพสต์คลิปนั้นแล้วก็ใส่แคปชั่นว่า ดีใจด้วยนะที่ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็มีอีโมจิมองบนอะไรแบบนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดไม่พอใจเลยที่ฟูลแลมเล่นแบบนี้ใน Official Account ของตัวเองนะล่าสุดเทนฮากเนี่ยถึงก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะบอกว่าโอ้ฟูลแลมทำไม่ถูกแล้วควรจะต้องขอโทษด้วยกับเรื่องนี้นั่นเองเทนฮากบอกไปว่าฮากไม่ทราบนะสิ่งที่เขาทำเนี่ยแต่ว่าฮากมองว่าไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องอย่างมากเลยนะฐานะสโมสรที่ทำแบบนี้นี่คือการล้ำเส้นซึ่งกันและกันเลยนะเป็นเรื่องที่ผิดมากเพราะนั้นฟูลแลมกับ account ของพวกเขาควรจะขอโทษเรื่องนี้นะ นักเตะบรูโน่เป็นนักเตะที่มี passion สูงมากพยายามมีส่วนร่วมกับเกมสร้างสรรค์เกมได้ดีและสร้างโอกาสเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งเองก็จ้องจะตัดเกมจ้องจะหยุดเขามันก็เรื่องปกตินั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกรรมการเองก็ต้องปกป้องบรูโน่ด้วยและการที่ออกบอลไปแล้วเจอเข้าสกัดช้าเนี่ยอันนี้ไม่เห็นด้วยเลยและฟูลแลมควรจะต้องขอโทษกับการกระทำครั้งนี้ก็เจ๊ดำก็เห็นด้วยนะคือโอเคถ้าเกิดจะโพสต์แซวกันแบบใช้Facebook หรือว่า IG TikTok อะไรของคนอื่นว่าไปอย่างแต่นี่ใช้ account อย่างเป็นทางการของสโมสรอันนี้ไม่น่ารักนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูหนึ่งคนที่พยายามจะแนะนำมาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ดมากๆเลยนั่นคือเวนวัสซารูนี่สุกรโลกันตำนานของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ BBC นะเขาบอกว่าแรชชี่เวลาไปเล่นกองหน้าควรจะมีความเหี้ยมโหดมากกว่านี้นะแล้วก็ควรจะแบบเขาเรียกอะไรแบบเฉียบขาดเฉียบคมมากกว่านี้เวลาเป็นกองหน้าเบอร์ 9 นะโดยรูนี่สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า เวนว่านะต้องพยายามสร้างโอกาสอะไรแล้วก็เล่นเป็นเบอร์ 9 ใช่ไหมล่ะและฟอร์ดต้องเหี้ยมกว่านี้เหี้ยมมีมอมาข้างหลังด้วยนะแล้วก็อดทนเนี่ยอยู่กลางประตูไว้เดี๋ยวโอกาสมันก็มาเองแหละนะทุกคนก็จะเห็นมากขึ้นแล้วก็มั่นใจยิงประตูให้ได้นะก็มันก็ต้องพยายามแบบนั้นนะคือไม่ใช่เด็กที่เป็นพูดเก่งก็จริงแต่ภาษากายดูไม่ค่อยดีหลายครั้งนักเตะรุ่นใหญ่ต้องพยายามช่วยบอกเขานะว่าเขาควรจะต้องทำอะไรแบบนี้นะโอ้รูนี่ได้ฟังข่าวตะกี้แม่เจ๊ดำเซาซีฟังที่แรชฟอร์ดมันออกมาบอกว่าโอ้โหนั่นน่ะถ้านักเตะรุ่น senior ไปเตือนเดี๋ยวมันจะเว้งเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันออกแนวแบบมันหน้ามันโหนกไปแล้วนะล่าสุดนะอ่ะทีนี้ต่อที่รูนี่อีกหนึ่งข่าวนั่นคือการคุมทีมของเขานั่นเองนะกับ BBC นี่แหละเขาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมหลังจากโดนปลดจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมล่าสุดที่เขาไปคุมเนี่ยนะแล้วก็คุมไป15นัดชนะแค่2เกมก็โดนเด้งออกมาเนี่ยนะแกรี่ลินิเกอร์ก็ถามว่าตกลงแล้วอนาคตในการคุมทีมจากจะคุมทีมไหนรูนี่ก็ตอบตรงๆว่าเวนก็อยากจะกลับไปคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะสุดท้ายแล้วการได้คุมทีมในพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะอาจจะเป็นแมนยูไนเต็ดหรือเอเวอร์ตันก็ได้นี่คืองานในฝันเลยแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปอีก10 ปีหลังจากนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้คุมทีมระดับท็อปของเขาบ้างก็แล้วกันนะอ้าวก็ถามแฟนแมนยูไนเต็ดกับแฟนเอเวอร์ตันก่อนนะว่าเขาเอาหรือเปล่านะโอ้โหล่าสุดคุมแต่ละทีมดาร์บี้เคาน์ตี้อย่างนี้ไอในเมเจอร์ลีกวอชิงตันนี้กลับมาคุมเบอร์มิงแฮมไม่ดีสักทีมนะเวนนะอ้าวทีนี้ไปต่อที่เราของมาริซิโอ โปเชตติโน่กุนซือร่างอวบของเชลซีฐานอากาศขาดรักนะจ๊ะล่าสุดนะครับรอบ 5 หรือว่ารอบ16ทีมสุดท้ายก็ชนะลีดส์ได้ 3-2 เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเลยนะก่อนหน้านั้นก็โดนวิพากษ์วิจารณ์จากหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลว่าเป็นทีมพันล้านที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะล่าสุดพอชก็ตอบโต้เรื่องของแกรี่และบอกว่าไม่ได้สนใจเลยนะว่าจะพูดอะไรก็โอเคเข้าใจได้อะไรประมาณนี้นะโดยพอชบอกแบบนี้ก็บอกว่า พอไม่โกรธไม่โกรธนะไม่โกรธเนวิลเดินไม่โกรธเพราะว่าพอจะเนเนี่ยก็สนิทกันแล้วเราก็รักกันเป็นอย่างดีเพราะนั้นเนี่ยก็มันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ที่เขาใช้คำนี้นะทีมพันล้านที่ล้มเหลวกับทีมอย่างเราเนี่ยนะสโมสรอย่างเชลซีเนี่ยต่อสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอแหละเพราะนั้นไม่สำคัญกับเราเลยเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราเป็นใครเราทำอะไรทำไมเราถึงแพ้ทำไมเราถึงชนะเราทำงานหนักมากสำหรับเรานั้นเนี่ยนะความคิดเห็นของคนอื่นไม่สำคัญไม่สำคัญนะก็ถือว่าตอบได้ดีสำหรับมาริซิโอ โปเชตติโน่นะจ๊ะนักข่าวก็ถามต่อเพิ่มเติมว่าแล้วตกลงเนี่ยจะได้มีโอกาสคุยกับเนวิลหรือเปล่านะเจอหน้าเจอตาจะได้พูดคุยเรื่องนี้ไหมนะพอก็ตอบสั้นๆตามสไตล์3คำเลยบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวล่าสุดนะจ๊ะไปกันที่บาร์เซโลนานะจ๊ะทีมไร้ปัญหาการเงินในลาลีกาสเปนหลังจากชาบี เอร์นันเดสตำนานนักเตะและกุนซือของทีมเนี่ยนะกำลังจะอำลาตำแหน่งในช่วงจบฤดูกาลนี้โจนลาปอต้าประธานสโมสรจอมเขี้ยวเนี่ยนะก็กำลังเจรจากับชาบีว่าเฮ้ยอยู่ต่อแล้วกันนะแม้จะประกาศไปแล้วก็ตามกลืนน้ำลายหน่อยนะในวัย 44 ปีเนี่ยอยู่ทำบาซ่าต่อก็แล้วกันนะโดยล่าสุดเนี่ยนะเดโก้ก็เตรียมพร้อมจะผลักดันมาเกวสขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่นั่นเองนะจ๊ะแต่สปอร์ตสื่อท้องถิ่นของกาตาลันเนี่ยเขารายงานว่าโจลาปอต้าเนี่ยนะกำลังเกลี้ยกล่อมชาบีอยู่ให้อยู่จนครบสัญญาก็คือในช่วงจบฤดูกาล 2024-2025 หรือจบฤดูกาลหน้านั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะตอนนี้บาซ่ายังหาใครมาแทนไม่ได้จริงก็เลยมองว่าชาบีน่าจะอยู่ช่วยทีมจนจบสัญญาของตัวเองนั่นเองก็ต้องรอดูว่าชาบีจะตัดสินใจแก้ไขการตัดสินใจรอบแรกของเขาหรือเปล่ากับการจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะอ้าวไปดูเรื่องราวของ Cr7 หรือคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะหลังจากทำท่าถูเป้าใส่แฟนบอลอัลชาบับเนี่ยนะเพราะว่าโดนยั่วยุด้วยกันที่แฟนอัลชาบับมันตะโกนเรียกเมสซี่เมสซี่โอ้โหโดนี่ยั่วเลยนะแล้วก็ถูเป้าไปสุดท้ายโดนคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียเนี่ยประกาศลงโทษแบน1เกมจากการทำท่าไม่เหมาะสมนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่ามันมีกระแสเรียกร้องจากแฟนบอลทีมอื่นว่าเฮ้ยตรวจสอบหน่อยนี่ไม่ใช่แบบเทวดาน่าจะมาทำท่าอะไรน่าเกลียดแบบนี้ในรัฐอิสลามแบบนี้ก็ไม่เหมาะไม่สมนั่นเองนะสุดท้ายก็คณะกรรมการก็ระบุแล้วว่า Cr7 จะโดนลงโทษแบน1เกมปรับเงิน 10,000 ริยอลซาอุดิอาระเบียหรือประมาณ 2,000 กว่าดอลลาร์เนี่ยนะจ๊ะก็จะเสียอีก 20,000 ริยอลซาอุดิอาระเบียให้กับอัลชาบับเพื่อเป็นการชดเชยค่ายื่นฟ้องร้องด้วยนั่นเองนะแล้วก็ยืนยันว่าโทษแบน1นัดไม่ให้อุทธรณ์นั่นเองนะตามนี้จ้าปิดท้ายเรื่องราวทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะจ๊ะจะเตะฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยนะที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 มีนาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะก็ล่าสุดประกาศแล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์จะขายตั๋วนะจ๊ะในวันที่ 1 มีนาคมนะก็คือวันนี้นี่แหละนะตั้งแต่ 10 โมงตรงเป็นต้นไปเนี่ยนะบัตรก็มี 6 ราคา 750 700 560 395 295 แล้วก็ 165 บาทนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นเกมแรกในการคุมทีมชาติไทยลงเล่นในบ้านครั้งแรกของอาจารย์อิชิด้วยนะสำหรับมาซาทาดะอิชิหลังจากก่อนหน้านี้ 5 นัดเนี่ยเป็นการเล่นเยือนหมดเลยที่ญี่ปุ่น 1 เกมแล้วก็ในกาตาร์กับเอเชียนคัพ4 นัดนั่นเองนะเอาตามนี้ไปซื้อกันให้ได้วันนี้เนี่ยหลังจากคลิปนี้ on 9 โมงเนี่ยรอเลย 10 โมงตรงเนี่ยแล้วรอกดเว็บเลยไทยทิคเก็ตเมเจอร์จองบัตรไปดูด้วยกันนะจ๊ะที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่งเจ๊ดำก็อาจจะเข้าไปดูด้วยสำหรับนัดนี้นะไปเชียร์ไทยด้วยกันนะบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยหวังว่าจะมีความสุขกับคอนเทนต์ของฉันกันแล้วกันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันด้วยแล้วก็ฝากอีกหนึ่งแพลตฟอร์ม IG หรือว่า Instagram นะจ๊ะ Follow กันได้ที่เจ๊ดำ _official นั่นเองนะอีไขหลอดนะเอาเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตากันอวยพรกันทุกครั้งเลยวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานการลุยชีวิตแล้วเสาร์อาทิตย์ได้หยุดพักผ่อนกันวันนี้ก็ลุยมันให้เต็มเหนียวไปเลยเจออุปสรรคอะไรยากๆก็ยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะอย่างนี้เราติดตามนะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับน้องจีโน่เดอะสแน็คนั่นเองนะจ๊ะ6 โมงเย็นนะรอชมรอแชร์ให้เจ๊ดำด้วยกันแล้วกันเนาะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ ไปเว้ย